มาแล้วครับ ขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ตอนนี้กำลัง ผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ รถเร็วที่ 171 ลอดสะพาน เกือกม้านะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกมาแล้วนะครับ เปิดไฟมาไกลเลยครับ น่าจะทำขบวนด้วยฮิตาชินะครับ ดูไกลๆนะครับ น่าจะเป็นฮิตาชิ ฮิตาชินะครับทำขบวนรถเร็วที่ 171 เดี๋ยวมาดู number กันนะครับ ว่าเป็น number อะไร ฮิตาชิ 4514 ครับ วันนี้ ขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ จัดริ้วขบวนเหมือน รถเร็วที่ 167 แล้วก็รถเร็วที่ 168 เลยนะครับ ห้อย ปรับอากาศมา 2 คันนะครับทางด้านท้ายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ